มามี comeback ร่วมกรง WarGames Seth ยืนยันไม่ร่วมมือโรมัน แต่ว่าโซโล่สุดปั่นช่วยให้ Bronson คว้าชัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดมวยเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก Raw ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีหลากหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่ผมกล้าพูดเลยว่ามันก็ยังคงเป็น Raw นะ เออ ความสนุกสนานนี่เรียกได้ว่าห่างไกลจากศึก SmackDown มากๆนะ ผมพูดเลยว่าไอ้ที่ลงคลิปช้าวันนี้ไม่ใช่อะไรนะ ดูแล้วหลับ หลับจริงๆอ่ะ เออ ไอ้ที่โพสต์บนหน้าเพจเนี่ยไม่ใช่ล้อเล่นนะ หลับจริงๆ ดูไปดูมาก็หลับไปเลย แล้วก็ตื่นมาต้องมานั่งเก็บตกกันใหม่ว่าเออ มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในรออีกทีนึงนะฮะ เออ ก็เลยทำให้วันนี้ก็ลงคลิปช้าอีกแล้ว อาจจะลงดึกหน่อยผมไม่รู้นะกี่โมงงั้น ก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่เรียกว่าอยากติดตามนะเนื้อเรื่องในศึกรอที่มันเกิดขึ้น เออ ตามนั้น แต่ก็มีหลายเรื่องแหละนะครับที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องราวของวอลเกมหญิง อ่า แชมป์โลกใช่ไหมแมตช์แชมป์โลก แล้วก็เนื้อเรื่อง Bloodline ที่แน่นอนว่าก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่ผมคงจะให้ความสำคัญมากที่สุดนะ คือผมก็ให้ความสำคัญเท่ากับที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตั้งใจและให้ความสำคัญแหละนะ เออ เพราะว่ามันก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบเนื้อเรื่องใหญ่สุดใช่ไหม แล้วก็ใส่ใจใส่รายละเอียดดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าสัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค แต่ก่อนจะไปกันต่อก็ฝากกันด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับ เราเริ่มครับจากเรื่องราวของกรงเหล็ก WarGames ฝั่งหญิงนะฮะ ซึ่งผมก็ได้มีการพูดคุยไปแล้ว ว่าจริงๆเนี่ยมันก็มันก็มันก็ใช้คำว่าไงดีอ่ะ คือไล่เรียงมาเนี่ยนะครับ เรื่องราวมันก็พันผูกกันมาตั้งแต่ก่อนหน้า แต่มันก็จะเป็นออกแนวอ่ะผมพูดตรงๆเลย คือมันชุ่ยๆหน่อย เออ จับอันนั้นโยไปกับเยมาใช่ไหมอ่ะใช้ช่องว่างของอ่ะอย่างเข็มขัดแชมป์แท็กทีมหญิงอย่างเงี้ย แชมป์แท็กหญิงเนี่ยเบียงก้าเบแลแล้วก็เจดคากิลเนี่ยนะครับ ก็จะคือพอถือแชมป์แท็กหญิงปั๊บ มันก็คือการถือสิทธิ์มันถือตั๋วข้ามข้ามไปข้ามมาใช่ไหม เอ็น เอ็กซ์ ที บ้าง Raw SmackDown อะไรเงี้ย มันก็ไปเชื่อมเอากับเรื่องของลิฟมอร์แกนมาใช่ไหมเออ มันก็ไปโยงมา ว่าง่ายๆเรื่องราวเนี่ยมันถูกจับโยงพันผูกกันเนี่ยตั้งแต่ช่วง อ่า ช่วงอ่า Crown Jewel เออ ที่ที่มีการชิงแชมป์ Crown Jewel นะ เออ ประมาณนั้นแล้วก็ไล่มาถูกไหม แล้วก็มันก็จะมีรวมๆกันอะซึ่งผมก็ว่ามันก็แบบ เยอะๆเออเลอะๆเทอะๆกันไปใช่ไหมฝั่งฝั่งอาธรรมเนี่ยก็จะมีลิฟมอร์แกนนาแจ็คทิฟฟานี่ ลาเคลแล้วก็คันอ่าแคนดิสราเลที่อันนี้ก็ชัดเจนว่าอ่านาแจ็คทิฟฟานี่แคนดิสเนี่ยเขาร่วมกันเป็นสามคนอ่ากับทางฝั่งในฝั่งของ SmackDown ถูกไหมแต่ฝั่ง Raw ก็จะเป็นลิฟมอร์แกนกับลาเคลแต่ก็มีแอบไปป่วนตอน SmackDown ด้วยเหมือนกันที่ไปอัดเบียงก้าแล้วก็เจด เพื่อให้มันเชื่อมโยงกันเออขณะที่ฝั่งธรรมะยิงตอนแรกเนี่ยมีอยู่สี่คน นะอีโอสกายเบียงก้าเจดแล้วก็นาโอมิ ที่มันเชื่อมต่อกัน จริงๆ อีโอเนี่ยผมก็ว่าก็น่าสงสารหน่อย ถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่า อีโอเนี่ยตอนนี้ต้องอย่าลืมนะว่าถือสิทธิ์ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์หญิงของลิฟมอร์แกนอยู่ จำได้ไหมตอนที่ปล้ำที่ซาอุอุตส่าห์ได้สิทธิ์ท้าชิงแชมป์มาแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าก็ต้องมาโดนบทบังรัศมีเพราะว่าการกลับมาของ Rhea Ripley พอริปลี่ยังไงก็ต้องจองลิฟมอร์แกนเรื่องราวยังไม่จบนี่ใช่ไหม เออแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมตช์ชิงแชมป์หญิงที่ อี โอ ถือสิทธิ์ชิงแชมป์อยู่เนี่ยจะได้ไปชิงตอนไหนเมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกันเออตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าวนกลับมาสู่ เรื่องราวของหมามีแล้วก็ลิฟมอร์แกนต่อเพราะจริงใน segment เนี้ย นะตอนแรกก็พวก heel ก็มาพูดเลอะเทอะไปเรื่อยนะแล้วก็ฝั่งธรรมะก็ออกมาแต่มากันสี่คน ลิฟมอร์แกนก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเธอเนี่ยมี คือมันโง่หรือเปล่าเออเราเนี่ยมีห้าเธอเนี่ยมีสี่คนมันน้อยกว่าใช่ไหมสรุปคนที่ห้าโผล่มาคือ Rhea Ripley แล้วไม่พูดอะไรมาก ตะโกนใส่ไมค์บอกว่า WarGames แล้วก็ซัดเลย ก็เป็นอันเรียกว่าส่งสัญญาณเรียบร้อยนะสำหรับการจัดกรงเหล็ก WarGames ฝั่งหญิงก็เป็นตามนี้ นะครับ อืมซึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามว่า ยังไงกันต่อนะสำหรับ WarGames หญิงแต่ผมก็กล้าพูดเลยว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเออผ่านๆขนาด segment เนี่ย segment ที่ผมคุยเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น segment เปิดรายการ Raw นะถูกไหม ปกติเนี่ยเขาค่อนค่อนข้างที่จะใช้คำว่าให้ความสำคัญในการเปิดรายการหรือเปิดเปิดชั่วโมงอ่าอย่างอย่างรอรอตอนนี้มันสองชั่วโมงก็จะมีหน้ากลางหลังนะว่าง่ายๆเออใช่ไหมก็ต้องมีเรียกว่าให้ความสำคัญกับแต่ละส่วนสักหน่อยแต่ว่าเปิดมา ก็อาจจะมีในมุมของว่าซูเปอร์สตาร์นู่นนี่นั่นใช่ไหมมีตัวดังๆออกมาอะไรอย่างนี้แต่ ความใส่ใจอ่ะ ผมกล้าท้าให้พูดให้เพื่อนๆเนี่ยไปฟังดูอ่ะกับความใส่ใจในการทำ segment เปิดรายการ สุดท้ายเนี่ยสาระสำคัญมันอยู่แค่อะไร มันอยู่แค่ตอนที่ Rhea Ripley ออกมาแล้วก็ตะโกน War Game แล้วก็ซัดกัน นั่นแหละสาระสำคัญ นอกนั้นคือน้ำล้วนๆ น้ำเลยไม่มีเนื้อเลย อืม นะรอติดตามครับสำหรับแมตช์นี้นะ ในศึก Survivor Series สำหรับอ่ากรงเหล็ก War Game นะครับสองทีมตีกันนะว่ากันไป ต่อมาเราไปดูเรื่องดีๆ กันหน่อยและการที่เกิดขึ้นในศึก Raw สัปดาห์นี้ ก็คือแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลครับ ระหว่างบรอนเบเกอร์เจอกับทางด้านของเชมัส เหมือนที่เรารู้แหละครับว่าเชมัสก็ยังคงไล่ล่า พยายามไล่ล่าชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันก็เป็นเข็มขัดที่เขาก็ยังไม่ได้สักที คราวนี้มาเจอกับบรอนเบเกอร์ โอ้โห จอมโหด ไม่ดิ ต้องบอกว่าจอมห้าว เออ ไอเด็กห้าว ไอเด็กโหด ใช่ไหมบรอนเบเกอร์แชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคนปัจจุบัน มันก็เลยออกมาโคตรเดือดสำหรับแมตช์ของสองคนนี้นะ เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ย ผมพุ่งตรงศึก Raw เนี่ย มันก็จะมีช่วงที่แบบมีโควต้าใช่ไหมศึก Raw เนี่ยอ่ะช่วงก่อนหน้าเนี่ยสามชั่วโมง ช่วงหลังเนี่ยเหลือสองชั่วโมงใช่ไหมเออ แต่มันก็จะมีโควต้าแมตช์เชมัสโอ้แมตช์เชมัสได้แทบจะการันตีว่าแม่งสนุกแน่ หรือว่าแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นแมตช์สนุก เออ ซึ่งพอจับมารวมกันปั๊บก็แมตช์สนุกมากๆนะ ระหว่างบรอนเบเกอร์แล้วก็เชมัส เรียกได้ว่าซัดกันแบบสุดพลัง เกือบจะใส่ท่าไม้ตายได้เกือบจะโดนแล้วเกือบแล้วเกือบอีก สุดท้ายเป็นจังหวะที่เชมัสอ่าลงไปนอนข้างล่างเวทีใช่ไหมแล้วก็บรอนเบเกอร์กำลังจะวิ่งไป super spear ก็คือวิ่งรอบวิ่งบนเวทีแล้วก็พุ่ง spear แต่ว่าดันไปเจอลุดวิกไกเซอร์ดักทางซะให้ แมตช์ก็เลยจบแบบ no contest อ่าไปซะอย่างนั้น ก็เลยจบไปนะไม่มีไม่มีจริงๆก็ควรจะนับเป็น ดี คิว หรือมั้งเออแพ้ผมไม่แน่ไม่แน่ว่ามัน no contest ก็คือยุติการปล้ำหรือว่าเป็น ดี คิว มีฝั่งชนะนะ แต่ว่าสุดท้ายไอ้ไกเซอร์มันอัดทั้งสองคนเนาะเพราะจริงเป้าหมายจริงไกเซอร์มันคืออัดเชมัสแต่มันอัดบรอนเบเกอร์ก่อน และก่อนที่จะมาอัดเชมัสต่อ ซึ่งแน่นอนเชมัสกับลูวิกไกเซอร์เนี่ยเขามีเรื่องกันมานานซัดกันมาก็หลายที ถูกไหมเออเดี๋ยวรอติดตามเรื่องราวกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะแต่ก็ประกาศแล้วว่าไกเซอร์นะประกาศแล้วว่าเขาจะไม่หยุดจนกว่าเชมัสเนี่ยจะพังกันไปข้างหนึ่งระหว่างเขากับเชมัสตามนี้ตามนี้ แต่แมตช์สนุกมากจริงเสียดายที่ไปจบจบแบบเนี้ยนะเออไม่งั้นก็แบบโอ้น่าจะแบบ perfect เลยสำหรับแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับต่อมาก็จะมีเรื่องราวของแมตช์อ่าชิงแชมป์ tag team เนาะเหมือนที่เรารู้กันว่า อ่าฝั่งของ Judgment Day นะถือแชมป์นะใช่ไหมฟินแบลเลอร์กับ เจ ดี แมคโดนาป้องกันก็ไม่ค่อยป้องกันล่าสุดส่งใครมาส่งโดมินิกมิสเตริโอแล้วก็คาริโตมามาสู้กับวอร์ไรเดอร์ซึ่งเป็นทีมที่เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งซึ่งก็แพ้ไปครับไม่มีอะไร แพ้กัน ง่ายๆเออแล้วก็หลังจบแมตช์พี่ฟินกับ เจ ดี นะร่วมกับโดมินิกแล้วก็คาริโตช่วยกันลุมเล่นงานลุมกระทืบวอร์เรเดอร์ นะส่วนแมตช์ชิงแชมป์นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะเพราะว่าจริงๆนี่ก็ยืดมานานแล้วเหมือนกัน เออสำหรับแมตช์ชิงแชมป์ tag team นะซึ่งจริงพี่ฟินกับ เจ ดี นี่ก็เรียกว่า เรียกได้ว่าอู้กันเลยทีเดียวเชียวเอออู้เลยนะไม่ค่อยจะป้องกันแชมป์ไม่ค่อยอะไรอืมตามนั้น นะต่อมามาที่เรื่องราวของแมตช์ชิงแชมป์โลกโหนี่ผมบอกเลยว่า เข้าขั้นแย่ แย่ต้องเรียกได้ว่าดูแย่สุดๆสำหรับกุนเตอร์แชมป์โลก World Heavyweight คนปัจจุบันของเรา คือเรื่องราวเนี่ยผมว่ามันก็ชัดเจนแล้วว่าเฮ้ย ไอ้ฝั่ง Damian Priest เนี่ยมันไปจุด เรื่องจุดประเด็นที่ว่า กุนเตอร์เนี่ย ตอนเนี้ยไม่เชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่าเออไม่เต็มร้อยหรือเปล่าในแง่ของความรู้สึกโดยเฉพาะหลังจากความพ่ายแพ้ต่อโคดี้โรส แล้ววันนี้บอกเลยว่ากุนเตอร์ดูแย่กว่านั้นอีกเพราะอะไรเพราะว่า มีไปถามไอ้ไกเซอร์ว่าเฮ้ยมองยังไงวะเออใช่ไหมนู่นนี่นั่นเหมือนแบบไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะไรเงี้ยและมากกว่านั้นก็คืออะไร ไปลอบเล่นงาน เดเมียนพรีส ที่เห็นในภาพเนี่ยมันคือเดเมียนพรีสนะนั่งโต๊ะกำลังผมไม่แน่ใจว่ากำลังทำอะไรน่าจะน่าจะเซ็นลายเซ็นหรืออะไรสักอย่างนะ เออเหมือนแบบทำของขายปกติเวลาเขาหลังฉากบางทีว่างๆเขาก็อาจจะเซ็นลายเซ็นหรืออะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าไป ก็คือพรีสกำลังทำงานอย่างอื่นอยู่กุนเตอร์เห็นพรีสทำไงไปลอบเล่นงานจากด้านหลัง โหกลายเป็นแชมป์ขี้ขลาด อย่างแย่ไปจะไปล็อกคอเขาสุดท้าย เจอไดเมนพรีสเล่นงานอาจคืนแล้วหมอบครับแชมป์โลกเรา โอ้โหผมนี่แบบ ผมนี่แบบถึงกับ ถึงกับเซ็งอ่ะ ไหนละกุนเตอร์สุดแกร่งนี่มันกลายเป็นกุนเตอร์แชมป์โลกที่ใช้คำว่า ทั้งอ่อนแอไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ จะไปเป็นแชมป์คลี่คลาดเออจะไปลอบเล่นงานเขาเสือกโดนเขากระทืบอีก แถมเจอประโยคเด็ด เออบนเวทีอันนี้เดเมียนพรีสพูดกับกุนเตอร์นะบนเวทีแกอาจจะเป็น general เป็นนายพล control เกมได้แต่นอกเวที นะ บน street บนบนบนทางเดินอะไรเงี้ยเออฉันเนี่ยแหละเป็นราชาเว้ยเออ ประมาณนั้น ซึ่งเพราะว่าก่อนหน้ากุนเตอร์เรียกไอไอ เดมอนพรีสว่า street trash ใช่ไหมขยะข้างถนนอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นก็ออกไป ไปทางนี้แทน เอาเป็นว่ากุนเตอร์นอกเวทีกลายเป็นไอ้ขี้กากเฉย แล้วก็โดนกระทืบไป โอ้ผมเห็นแล้วก็เศร้าอ่ะตามนั้นแหละนี่แต่แต่นี่ก็คือเรื่องราวที่เขาพยายามเล่านะ เข้าไปสู่ศึกใหญ่ Survivor Series นะ แมตช์ชิงแชมป์โลก World Heavyweight ก็ประกาศไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะ กุนเตอร์จะป้องกันแชมป์กับ อ่า Damian Priest นะ รอติดตามนะครับ ก็หวังว่าแมตช์จะสนุกแหละเออแต่เรื่องมันก็นะใช่ไหมพี่พีทลูกรัก ปัปป้าเอชเออก็จะต้องดูเท่ดูเก่งหน่อยเหมือนคราวก่อนเลยนะเหมือนคราวก่อนใน Summer Slam เลยนะแต่ถ้าเหมือนคราวก่อนก็ต้องหวังแหละให้แมตช์มันออกมาสนุกเอออันนี้ก็ต้องรอติดตามอีกทีนะครับ โอเคอ่ะก่อนจะไปกันต่อครับฝากกันด้วยครับสำหรับกลุ่มนะฮะเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะเข้ามาสนับสนุนช่องของเราอยากให้เราทำช่องต่อไปอยากที่จะให้เรามี เงินทุนสนับสนุนอะไรงี้ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครได้ซึ่งก็สมัครไม่ได้สมัครเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันนะครับคือถ้าผมเขียนหรือบางวันอาจจะไม่ว่างงานเยอะอะไรเงี้ยก็จะมาเขียนชดเชยให้ตลอดอยู่แล้วนะซึ่งในนี้ก็จะมีเรื่องราวช่วงนี้ก็จะเขียนเรื่องราวของ Survivor Series เยอะหน่อยก็จะเป็น Survivor Series แล้วก็เรื่องราวของ War Games นะ War Games เนี่ยจริงผมเขียนเอาไว้เอาถ้าเรียกว่าเป็นประวัติหรือว่า Core Idea หรือว่าย้อนรอยเจาะลึก War Game ภาคแรกสุดเนี่ย นะก็จะเขียนเอาไว้ทั้งหมดห้า ห้าตอนด้วยกัน นะใครสนใจก็เข้าไปอ่านได้หรือว่าเรื่องราว Survivor Series สองพันเก้า อ่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่าเรื่องราวความลับที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ยเออเกิดอะไรขึ้น หรือว่าแมตช์ SmackDown หก ใน Survivor Series สองพันสอง นะหรือว่า Survivor Series ครั้งแรกในปี แปดเจ็ด ใช่ไหมทีมโฮแกนเจอทีมอังเดร นะก็มีเช่นกันมีหลายเรื่องราว นะมีหลายเรื่องราวที่ผมเขียนเอาไว้ใครสนใจอยากอ่านอยากเรียนรู้เรื่องราวมวยปล้ำเพิ่มเติมก็สามารถสมัครเข้ามาติดตามกันได้นะครับ โอเคเราข้ามกันมาต่อครับกับเรื่องราวที่เราจะให้เวลามากที่สุดแน่นอนอยู่แล้วคือเรื่องราว story ของ Bloodline แน่นอนครับว่าเรากำลังมุ่งหน้าสู่ Survivor Series แล้วก็ทีมฝั่ง Bloodline สองจุดศูนย์ นำโดย SoloSikoa ประกาศแล้วครับว่าพวกเขาเนี่ยได้สมาชิกคนที่ห้า ก็คือ Bronson Reed นั่นเอง เพราะฉะนั้น มันก็เรียกว่าอาจจะใช้คำว่าเพิ่มโอกาส ให้กับทางฝั่งของ Bloodline โอ จี เนี่ยนะ Bloodline ยุคดั้งเดิมเนี่ยนะครับในการพยายามชวน Seth Rollins เข้าร่วมทีม ในการเจอกันใน War Games ถูกไหมเพราะฉะนั้นคราวนี้ ทั้งเจ JimmyUso แล้วก็ SamiZayn ก็พยายามไปชวน Seth Rollins ขึ้นปล้ำในกรงเหล็ก War Games ต่อ นะฮะซึ่งต้องบอกว่าประเด็นที่พูดในตรงเนี้ยผมว่าก็ถือว่ายกมาได้ดีนะ เออและถ้าได้ฟังหรือขยายความกับเรื่องราวกับ segment สั้นๆตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใน YouTube เนี่ยเขาน่าจะไม่ได้ตัดคลิปสั้นให้ด้วยซ้ำแต่มันน่าจะเป็นหนึ่งใน part สำคัญที่สุดเลยในการดำเนินเรื่องของอ่าเนื้อเรื่อง Bloodline ของในศึก Raw ตอนนี้นะไอการคุยกันสี่คนเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกที่ยกมาน่าจะเป็นเจตอนที่เจอูโซพยายามที่จะโน้มน้าว Seth Rollins ให้เข้าร่วมทีมของเขาใน WarGames ประเด็นที่ยกมาเขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ย ในนี้ เคยขัดแย้งกันมาทั้งหมด เจกับจิมมี่ถูกไหมจิมมี่กับเซน เจกับเซน สามคนเนี่ยเคยมีปัญหากันมาทั้งหมด แต่ขอสักครั้งหนึ่งเถอะเซธเออขอสักครั้งหนึ่ง ขอแค่ครั้งนี้เท่านั้นเรากลับมาร่วมมือกันแล้วไปลุยกันต่อ เออส่วนฝั่ง SamiZayn ก็บอกว่า จำได้หรือเปล่าเซธ ปีก่อนเนี่ย เซธร่วมมือกับใคร SamiZayn แล้วก็ JeyUso เราเคยเอาความเกลียดชังพวกเนี้ยความขัดแย้งเหล่านี้โยนทิ้งไป แล้วร่วมปล้ำร่วมทีมกันในกรงเหล็ก WarGames และต้องอย่าลืมนะเซธเรื่องนี้สำคัญมาก เรื่องอะไร เรื่องระหว่าง Seth Rollins กับโคดี้โรสเซธกับโคดี้เคยเป็นคู่แค้นที่เกลียดกันสุดๆมากที่สุดครั้งเลยแต่ว่าเซธก็เอาความขัดแย้งตรงนั้นโยนทิ้งไปได้ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราขอเธอเซธมาร่วมทีมพวกเราเพื่อกำจัด ทีม Bloodline สองจุดศูนย์ ดีกว่า เออ อันนี้คือฝั่งฝั่งคนชวนฝั่งคนโดนชวนอย่างเซธเซธก็บอกว่า เฮ้ยฉันบอกเลยนะว่าฉันพร้อมอยู่ข้างพวกแกทุกคนในนี้ เจจิมมี่เซนพร้อมอยู่ข้างทุกคน แต่ไม่มีทางอยู่กับ Roman Reigns อย่างแน่นอน และฉันจะไม่ทำแบบนั้น มันทำให้ฉันเจ็บปวดเวลาพูดถึงเรื่องนี้ตลอด แน่นอนฉันอยากซัดกับ Bronson Reed ในกรงเหล็ก แต่ความเป็นไปได้เกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากนี้มันอาจจะพา Roman Reigns กลับไปยิ่งใหญ่ เข้าใจนะที่พวกแกเป็นสายเลือดอะไรนั่นน่ะ ซึ่งมันก็ดีแหละ สำหรับพวกแก แต่ไม่ใช่กับฉัน เอางี้ ฉันจะจัดการ Bronson Reed ในค่ำคืนนี้ เขาจะได้ไม่สามารถปล้ำได้ใน WarGames ส่วนเรื่อง หลังจากนี้เป็นเรื่องของพวกนาย ว่าง่ายๆว่าเซตก็คือยังไงยังไงเนี่ย นะไอ้พวกที่มาชวนอ่ะเซตโอเคด้วยหมดยกเว้นโรมัน ยกเว้นโรมัน สงสัยจะต้องเป็นโรมันมาขอถึงจะถึงจะถึงจะได้อยู่ เออ ประมาณนั้น และเซธก็พูดด้วยว่าเขา และเขาก็มีแรงจูงใจในการอยากจะกระทืบไอ้ Bronson Reed ในกรงเหล็กด้วย เออ แต่สิ่งที่ดูจะทำให้เซธเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดก็คือการมีส่วนช่วย ในการที่พา Roman Reigns กลับไปยิ่งใหญ่ เออ เพราะถ้าเราจำกันได้ในศึกใหญ่ WrestleMania Seth Rollins ยอมเอาตัวเองเป็น อะไร เป็น shield ถูกไหม เป็นเกราะป้องกัน เป็นโล่ป้องกันโคดี้โรส โดนเก้าอี้ตี อ่า ฮะจำได้ไหม เออ เขายอมเอาตัวเองสละเลย เดินก็ไม่ไหวสภาพร่างกายก็แย่ แต่ว่ายอมสละร่างกายเพื่อให้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการล้ม Roman Reigns ผู้ยิ่งใหญ่ เออมานี่คือเรื่องราวของฝั่งเซธ เซธไม่อยากให้โรมันกลับไปกลับไปยิ่งใหญ่กลับไปเป็น อะไรล่ะ คนเลวอีโก้สูงแบบเดิมที่เคยเป็นอะไรแบบเนี้ย feel นั้น เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็น feel แบบว่าโรมันยอมลดอีโก้ลงมาเพื่อขอให้เซธเข้าร่วมทีมมันผมว่าอาจจะเป็นเรื่องประมาณนี้ก็ได้นะ ผมว่ามันมันน่าจะ มันน่าจะ เข้าใจง่ายดีในการเล่า เออ แล้วมันก็เป็นเหตุเป็นผลกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดูกันเนี่ย อย่างประเด็นของเจอูโซใช่ไหมเจอูโซมันก็พูดเลยว่า ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ มาเป็นแบบหัวหน้า กับขี้ข้าไม่มีแล้วนะ ตอนนี้เราเท่ากันหมด คือถ้าจะอยู่ด้วยกันโยนอีโก้พวกนั้นทิ้งซะ ใช่ไหมจำได้ไหมประเด็นตอนที่เจ comeback กลับมาในรอบล่าสุดมารวมเป็น โอ จี Bloodline เนี่ยถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นประเด็นกับเซตก็น่าจะ ไปในทิศทางเดียวกันในในมุมผมนะ เพราะนั้นก็รอติดตามกันต่อทีนี้ไล่เรียงกันสู่คู่เอกของรายการสัปดาห์นี้ครับ โอ้โห ก็เป็นแมตช์ระหว่าง Bronson Reed กับ Seth Rollins ภาคสอง ต่อจาก Crown Jewel แต่บอกเลยครับว่า ตั้งแต่ก่อนเริ่มแมตช์มันเป็นแผนของ Bloodline สองจุดศูนย์ Bloodline สองจุดศูนย์ เนี่ยที่ได้ Bronson Reed เข้าร่วมทีมไปแล้วเนี่ย ไม่รู้จะอาจจะไปดีลอะไรกัน นู่นนี่นั่นว่ากันไปนะ เออ ตั้งแต่ก่อนเริ่มแมตช์ Bloodline สองจุดศูนย์ พยายามที่จะมาเรียกว่าลอบเล่นงานเซต แต่โชคดีที่เซตยังมี backup ก็คือเจอูโซ JimmyUso และก็ SamiZayn ออกมาเคลียร์ทิ้งไป ทำให้แมตช์การปล้ำก็เหลือแค่สองคนระหว่างเซตกับ Bronson Reed แต่แมตช์นี้ต้องยอมรับครับว่าแมตช์นี้เนี่ย ไม่สนุกเท่า Crown Jewel เออ Crown Jewel เนี่ยมันตุ้มตามตุ้มตามแมตช์นี้นี่โอ้โหเป็น Bronson Reed อัด แล้วก็ยืดเป็นแมตช์เรียกว่า ก็เป็นคู่เอกในทีวีอะที่โอเคดูได้เออแต่ไม่ใช่แมตช์ที่แบบโอ้โหสนุกสนานเวอร์วังอลังการแบบที่เราเคยได้ดูใน Crown Jewel นะ ในคือใน Crown Jewel เวลามันสั้น แมตช์นี้เวลามันยาวแล้วมันก็ยืด เออ มันเลยกลายเป็น Bronson Reed อัดทุ่มฟาด แล้วก็ยืด อ่ะ Seth ได้อัดบ้างนิดหน่อยพยายาม comeback สุดท้ายโดน Bronson Reed อัดอีกแล้ว ประมาณนั้น แต่ในตอนจบ Seth กำลังได้เปรียบอยู่ และอยู่ดีๆ มันยังมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งหน่อสำหรับสมาชิกของ Bloodline สองจุดศูนย์ ก็คือ SoloSikoa โผล่มา แต่ไม่ได้ทำอะไรมากนะ แค่ไปยืนตรงอ่าโต๊ะผู้บรรยายแล้วก็ทำท่า อี อาร์ อี อาร์ เซธหันไปสนใจ ก็เลยเจอ combo ใหญ่ของ Bronson Reed Bronson Reed จัดการจับใส่ Death Valley Driver อ่า Senton น่าจะสองรอบ แล้วก็ใส่สึนามิถ้าไม่ตาย จับกดนับสามทำให้ชัยชนะในครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นของหมูเด้ง Bronson Reed ไปนั่นเอง แล้วก็เป็น SoloSikoa ที่มาชูมือนะในตอนจบของศึก Raw ล่าสุดเป็นชัยชนะที่น่าจะใหญ่ที่สุดและของ Bronson Reed ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะจนถึงนับจนถึงตอนนี้ใน E เฉยๆนะเพราะนอก E มันยังมีเคยชนะแบบโอคาดะอะไรอย่างงี้ป่ะเออประมาณนั้นเออแต่ถ้าใน E เนี่ยก็เนี่ยตอนนี้แหละที่กำลังผลักดันแล้วก็จับกด Seth Rollins ได้ไปแล้วนะครับตามนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องไปตามกันต่อ อันนี้เขายังเรียกว่ามีเรื่องให้เล่าต่อด้วยนะ SmackDown ใช่ไหมไหนจะมีเรื่องโรมันโทรหาเฮแมนนู่นนี่นั่น โทรไม่ติด แล้วมันจะยังไงต่อก็ยังไม่ไม่มีถูกไหมเออแต่ก็จะมีหลายเรื่องให้ให้ต้องติดตาม แต่ผมบอกเลยว่า Bloodline เนี่ยเขาโหใส่ เรียกว่าใส่หลายเรื่อง เออ ใส่หลายราวเข้าไปในนั้น ให้ติดตามกัน เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันต่อ นี่ขนาดรอเนี่ยนึกออกไหมคือแทบจะไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยนะ แต่เนื้อเรื่อง Bloodline ยังแน่นเหมือนเดิม เชื่อใจได้จริงๆ แต่เดี๋ยวเรารอ SmackDown สุดมันของเราหวังว่า SmackDown week หน้า ก็คือวันเช้าวันเสาร์เนี่ยจะออกมาสนุกเหมือนเดิมนะจะคงรอติดตามเหมือนเดิมสนุกจริง SmackDown เออนะประมาณนี้ แต่ก่อนจะไปก็ฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับกลุ่มเรื่องมวยปล้ำ Supporter นะใครอยากที่จะสนับสนุนก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ครับใน inbox ของเพจเราครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวัน ก็มีเรื่องราวมากมายช่วงนี้เหมือนที่บอกว่าก็จะเขียนเรื่องราวของ War Games แล้วก็ศึกใหญ่อย่าง Survivor Series เยอะหน่อย และอาจจะมีเรื่องอื่นๆแทรกบ้างบางทีก็รอติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับเพื่อนๆครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่าง แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory คลิปนี้โดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ